สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงครับวันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชม มายำกบครับ ยำกบเมืองเมืองนะครับ กบย่างแล้วนะครับกบย่างแล้วนะครับ ก็เครื่องปรุงก็จะมี ข่านะครับนี่ตะไคร้นะครับใบมะกรูด นะครับแล้วก็มีขมิ้น ทุบนะครับทุบ ทุบให้พอแตกนะครับแล้วก็ นี่ ใบมะกอกนะครับ หอมแดง ครับผักไผ่ แล้วก็ ต้นหอม ผักชี มะแขวน หอมๆนะครับนี่มะแขวน แล้วก็พริกแห้งครับ วิธีทำก็ อ่าตามมาเลยนะครับ ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำร้อนแล้วเราก็เอา ตะไคร้ ครับแล้วก็ ขมิ้น ข่าลงไป ใบมะกรูดลงไป ทำง่ายๆนะครับ ให้รอเดือดพอน้ำเดือดเราก็ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอากบลงไปนะครับ กบลงไป กบ แล้วก็ใส่ด้วย ใบมะกอกอ่อน ใบมะกอกอ่อน ไป แล้วก็ต้ม ไว้สักสิบนาทีนะครับปิดฝา เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ระหว่างต้มเราก็ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเกลือครึ่งช้อนพอแล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้า
มันจะได้หอม
น้ำปลาร้า
เยอะ
อืมสองช้อนชา
ๆต้ม
แล้วก็ใส่
เราจะได้หอม
รากผักชีด้วย แล้วก็ต้มไว้ วันนี้ลุงจงจะใส่พริกลาบนะครับ พริกที่เขาตำมาสำเร็จละ แต่เราก็จะ มาโขลกใส่ หัวหอม ใส่กระเทียมเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อความอร่อยขึ้นเพื่อความนัว นะครับ นี่นะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับใส่ลงไป แล้วก็พริกลาบนะครับจงชอบไม่ชอบเผ็ดนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โคกนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ ระหว่างรอกบมัน เปื่อยนะครับแล้วก็มา ซอยนะครับหอมแดง ผักชี แล้วก็ผักไผ่ นะครับเตรียมไว้นะครับหรือว่าผักแพรว ผักไผ่ นะครับ นี่เราก็ต้มประมาณ สิบนาทีแล้วนะครับ เปิดดูนะครับ กบน่าจะเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วครับกบ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็นำกบออกมาไว้ ในชามก่อนนะครับให้มัน ให้มันเย็น นะครับ แล้วก็ไป คั่วพริกนะครับให้มันหอม ไปคั่วพริกก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ คั่วนะครับ คั่ว เครื่องปรุงนะครับนี่ ที่เรา โขลกเมื่อสักครู่นะครับ ก็ใส่น้ำมัน นิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง นะครับ ก็ เอาพริกลงไป คั่ว คั่วเพื่อให้มันหอมนะครับ พริกนี้ คั่วจนสุกนะครับ สุกมันก็จะกลิ่นมันจะหอม ถ้ามันสุกแล้วเราก็ค่อยๆ เติมน้ำ น้ำที่เราต้ม กบนะครับค่อยๆใส่น้ำตรงนี้นะครับ อืม กลิ่น อวนนะครับ มันจะมี ใบ มะกอกติดมาด้วยนะครับ ก็ยิ่งดี ใส่พอประมาณนะครับให้มัน เป็นน้ำซุป ที่จะไปผสมกับกบ ก็กบมันเย็นแล้วเราก็มาฉีก เนื้อมันนะครับ พอเราฉีก เนื้อกบให้มัน เป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วเราก็เอา เครื่องเทศที่เรา ต้มไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับมาใส่ นี่นะครับเครื่องเทศเราเทลงไปเลยครับ เทลงไป นะครับ แล้วก็ ใส่ผักนะครับ นี่ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ ยังไม่พอใจก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะ น้ำปลา ผงชูรสก็ว่าไป นะครับ นี่ใส่น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ กะไม่ถูก จริงๆต้องมีน้ำเยอะกว่านี้นะครับ เป็นว่าเสร็จนะครับ ยำกบ ใส่ใบมะกอกนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆอร่อยๆนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ สำหรับคนเหนือคนอีสานนะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ